ตอนนี้เนี่ยทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ โดยนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ค่ะ ท่านบอกว่าในช่วงสถานการณ์ที่มีการระบาดในระลอกใหม่นี้ก็คือเจ้าโอมิครอน
ครับ
ตั้งแต่ช่วงส่งท้ายปีเก่าเลยค่ะ ส่งท้ายปีเก่ามาตั้งแต่ธันวาเลยละค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ อา
นะมาจนถึงขณะนี้เนี่ย
ครับ
สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยเกินกว่าครึ่งเนี่ยไม่แสดงอาการ
อืม
ไม่ต่างกับที่น้องเฟิร์สบอกแหละ
ครับ
คือประมาณสัก 20-30 อาการ30%เนี่ยมีอาการไม่มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าอาการมันก็จะเหมือนไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดนี่แหละค่ะ
ครับ
สำหรับแนวทางในการดูแลผู้ติดเชื้อ ใครที่ตรวจแล้วเจอผลบวก เขาก็จะส่งเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาล เมื่อตรวจผู้ติดเชื้อแล้วเนี่ยกลุ่มที่ติดเชื้อแบบไม่แสดงอาการ กรมการแพทย์จะเป็นผู้ดำเนินการรักษาภายใต้ระบบ เขาเรียกว่า Home Isolation นะคะ
รักษาตัวที่บ้าน
ใช่รักษาตัวอยู่ในบ้านนะคะ
ครับผม
โดยให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องผ่านการขึ้นทะเบียนก่อน
ครับ
ก็เป็นไปตามระบบนี่แหละ กับหน่วยรักษาพยาบาล เพื่อรับการรักษาผ่านระบบ telemedicine
ครับ
โดยมีทีมแพทย์ค่ะ เขาจะมีทีมแพทย์นะคะ มีอาจารย์มีหมอ
อือฮึ
มีพยาบาล มีเจ้าหน้าที่ เขาจะส่งเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยไปให้ท่าน
ครับ
รวมไปถึงยารักษาโรคด้วย แล้วก็ติดตามการรักษาโรคแบบเรียลไทม์เลยเป็นประจำทุกวัน ก็อาจจะมีการวิดีโอคอลบ้าง
อืม
มีการโทรในระบบบ้าง
ครับ
คือเขาจะส่งทีมเนี่ยมาดูแลตลอดเวลา ซึ่งถ้าหากว่าผู้ป่วยเนี่ยอาการ มีอาการที่หนักขึ้น เขาก็จะรับไปรักษาต่อในโรงพยาบาลนะคะ
ครับ ครับ
คือการโทรผ่านระบบต่างๆเนี่ยท่านก็จะได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
ครับ
ท่านก็จะฝึกเลยนะคะ
ครับ
วัดไข้ทำยังไงตรวจออกซิเจน เขาจะมี การสาธิตให้ดูแล้วก็อธิบายให้ชัดเจน
ครับ
ท่านก็จะสามารถทำได้เองนะคะ
ตอนนี้เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
ใช่ค่ะ